สวัสดีครับ วันนี้ก็สิพามาสูบน้ำครับ สูบน้ำมาจากโรงสูบครับ เพราะระดับน้ำมันขึ้นสูงแล้วมัน เฮ็ดให้โรงสูบเฮามันน้ำซึมเข้าครับน้ำซึมเข้าหลาย นี่ครับเป็นโรงสูบครับ เป็นอาคารสูบน้ำครับเป็นนะ สูบน้ำเพื่อว่าสิขึ้นไป ให้ชาวบ้านเฮ็ดนาปังครับ บางทีเวลาเขามันตายแดดจั่งนี้ก็คือว่าสูบน้ำปล่อยขึ้นมา ให้ชาวบ้านเอาดูดใส่ข้าวใส่น้ำเขาเจ้า นี่ครับ สถานีสูบน้ำที่2ครับฝั่งซ้าย ทั้งเบิดมันมี2ไอ้สถานีครับสถานีสูบน้ำนะ ตัวนี้จะน้อยกว่าตัวอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งโรงใหญ่ครับ เดี๋ยวเปิดกุญแจนะครับ นี่ครับเปิดประตูดอกเปิดซ้ำนี่พ่อ เขาได้ครับนี่ ตู้ตัวนี้เป็นตู้คอนโทรลครับ ตู้ควบคุมการสูบน้ำ นี่ครับเวลาไฟตัดมันจะตัดตัวนี้ครับ แต่ว่าตู้ตัวนี้ก็เป็นตู้ คุมโรงสูบตัวที่1ตัวที่2ครับตู้ตัวนี้นะ นี่ครับ ตัวนี้ไฟขึ้นเหลืองคือขึ้น โมเมนต์นี่ ไฟมาเห็นอย่างอีกแล้วนี่นะ นี่ครับเป็นตัวคนๆ3สูบ3ตัวครับ เครื่องรูปสูบน้ำเขาก็มี3ตัว นี่ครับโรงสูบน้ำเขา เครื่องสูบน้ำ จะมี3เครื่องครับ3หัว ตอนนี้น้ำท่วมครับข้างล่างนะน้ำมันซึมเข้าไป ไฟตัวควบคุมไฟมันจะอยู่นี่ครับ เมื่อเราเปิดไฟนี่เห็นว่าไฟมันจะออก ไฟข้างล่างเลยกัน ปั๊มสูบน้ำปั๊มดูดน้ำเขาก็จะ อยู่ข้างล่างนู่นมันก็จะทำงานครับแต่ว่าตอนนี้ ถอดปลั๊กออกครับต้องเดินลงไปข้างล่าง ไปเสียบปลั๊กเพื่อดูดน้ำออก ระดับน้ำมันขึ้นสูงแล้วครับ ลงสู่เขาอยู่ต่ำก็เลยเห็นให้น้ำมันซึมเข้ามาได้ โอ้สูงเติบเลยเนี่ย แสดงว่า มีไผมาสูบตัวนี้นะ น้ำสูงไปนี่โอ้ย ตะขามยากแท้ ได้ลื่นน้ำลงไปแล้วครับเอ้ยงานนี้ นี่ครับเลยด้านหน้าเลยครับ เดี๋ยวผมไปเสียบปลั๊กกันครับ ปลั๊กไฟก็จะได้ไกลปลั๊กไฟก็ได้ ไม่ได้เฮ็ดไกล นี่ครับปั๊มสูบน้ำอยู่นี่ปั๊มสูบน้ำปั๊มไดเวอร์จะอยู่นี่ครับอยู่ข้างล่างนี่ นี่ครับ คือว่าน้ำซึมออกมาเลยครับนี่นะ โทษด้วยครับเด้อ นี่ครับตอนนี้เพิ่นดูดน้ำแล้วครับนี่ ไปเบื้องข้างบนครับทีนี้ครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นไอ้ ไดสูบน้ำครับ3ตัวนี่นะ ระบบวาล์วครับนี่ สูงอยู่ครับ <laughs> พูดถึงความสูงเลย นี่ครับนี่3สูบครับ3ได เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นปั๊มกรอกน้ำครับปั๊มไอ้ล่อน้ำไปเบื้องทางหลังครับ นี่ครับมันอยู่ต่ำครับ ก็เลยเฮ็ดให้น้ำมันซึมเข้าได้ เราต้องคอยทยอยสูบออกอยู่เรื่อยครับน้ำตัวนี้นะ ถ้าว่าสูบเดียวน้ำมันขึ้นสูงจะลงไปสูบยาก นี่ครับเวลาสูบเขาก็สูบทิมเลยครับ สูบมาจากข้างนอกเลย สูบปล่อยทิ้งเลยนะครับนี่ดิ ตัวนี้ก็เป็นสายน้ำอุ่นครับนี่นะ สามท่อนี่ก็เป็นท่อสูบน้ำครับสามท่อนี่ เป็นท่อไอ้สูบน้ำเข้าไปใด นี่ครับระดับน้ำ อันนี้เป็นพื้นล่างเป็นพักที่พักแรกครับ นี่ตัวนี้จะเป็นพักแรกตัวนี้นะ เดี๋ยวตอนเฮายางลงไปบันไดอีกก็เป็นอีกพักหนึ่ง นี่ครับน้ำ เวลาเฮาเสือก็สูบขึ้นมาตามท่อตัวนี้ครับ มันมีท่อดูดน้ำอยู่นี่ เด็กแว่นก็หลายครับเสียงเด็กแว่นเบิ้ลรถแป้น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 อยู่นี่เยอะ ธรรมดาครับวัยรุ่น นะครับเขาไปเบิ่งข้างใน เดี๋ยวตู้ตัวนี้ก็เป็นตู้ควบคุมไฟคือกันครับควบคุมใดควบคุมนั้นคือกัน สามตู้ตัวนี้นะ นี่ครับตอนนี้ก็น้ำเริ่มแห้งได้แล้วตอนนี้ เดี๋ยวถ้าน้ำมันแห้งลงเบิดหมดแล้วครับเดี๋ยวค่อยไปปิด เดี๋ยวค่อยลงไปปิดอีกรอบนึง แต่จริงเพิ่นออกแบบผิดครับ ออกแบบผิดคือว่าอย่างนี้แต่จริงมันจะคุ้มอยู่น้ำเบรกเกอร์นี่ เบรกเกอร์ตัวนี้ นี่ครับคุมเบรกเกอร์ตัวนี้ แต่ว่าเมื่อเราเอาเบรกเกอร์ตัวนี้ลงปุ๊บไฟตัวนี้ก็จะเปิดบ่ได้ไฟน้ำข้างนี่เปิดบ่ได้ปุ๊บนี่ นะครับ ไฟน้ำข้างตัวนี้คือว่ามันจะเปิดบ่ได้มันบ่ออก คล้ายๆว่าเขาเฮ็ดเบรกเกอร์ตัวนี้พ่วงกับไฟแสงสว่างครับ มีทางเดียวคือว่าบ่ได้แก้คือว่า เราก็ต้องลงไปถอดปลั๊กอยู่ข้างล่างนู่นปลั๊กที่ผมไปเสียบเมื่อกี้นี่ครับ ตอนนี้ก็น้ำเริ่มแห้งแล้วมั้งนี่ ลงไปข้างนอกไหมครับ ขี้ขลาดย่างลงไปน้ำบันได บันไดมันสูง ตัวนี้ก็จะเป็นประตูเข้าออกครับเป็นป้อมประตูเข้าออกภายในเขื่อน เขื่อนเขาจะมีเวลาปิดเปิดอยู่ครับ ว่าเปิด6 โมงเช้าฮอด6 โมงแลงเปิดเขื่อน นี่ครับน้ำใกล้เบิดแล้ว พอดีละเพื่อเข้าไปทางในก็พอดีน้ำเบิด ไปปิดไดกันครับทีนี้ นี่ครับบันไดลงครับ บันไดลงข้างล่าง สูงอยู่ครับเนี่ย ไปครับลงไปปิดกัน ตอนนี้ผมเปิดไฟไปแล้วครับตอนนี้นะ นี่ดีครับ ภาคที่ว่าผมพาไปเบิ่งตอนในปั๊มน้ำก่อนนะคือว่าภาคนี้ครับ นี่ระดับภาคตัวนี้ ตอนปั๊มน้ำออก เราต้องลงมาลึกอีกครับประเทศนี้ตัวย่างลงมาอีก นี่ครับเบิ่งไก่ต้นจะเป็นว่าวครับ เป็นว่าวปิดเปิดน้ำครับ และตัวนี้ก็จะเป็นไดครับนี่ไดใหญ่อยู่ครับ ครับเป็นระบบว่าวปิดเปิดน้ำออโต้ครับตัวนี้นะ แต่ว่าเราต้องมีน้ำเลี้ยงซะก่อน ส่วนน้ำเลี้ยงของเราก็คือตัวนี้ครับ คือปั๊มตัวนี้นี่ปั๊มสูบน้ำเลี้ยงมา นี่ครับปั๊มตัวนี้ สูบน้ำเลี้ยงมา แต่ว่าเราต้องได้กรอกน้ำครับกรอกน้ำเต็มปั๊มน้ำเลี้ยงเขาจังสูบ ส่วนเลยที่นี่ปั๊มมันก็จะจ่ายมาใส่หัวสีตัวนี้ครับ ใส่หัวไอ้พวกม้วนนี่ เต็ม3หัวนี่หรือว่าเต็มหัวเดียวได้ครับเต็มหัวใดหัวหนึ่ง แล้วเขาจังปล่อยสูบน้ำขึ้น เวลาสูบน้ำปุ๊บน้ำมันไหลแล้วเขาจังค่อยปล่อยน้ำลงมากระจายกันครับ3ไอ้ท่อตัวนี้ ต้องค่อยสูบน้ำขึ้นได้ครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นโรงสูบน้อย น้ำยังไม่แห้งเลยนี่นะ ตัวนี้เป็นโรงสูบน้อยมันเลยบ่แม่นแบบรอน้ำออโต้ครับ เดี๋ยวว่างเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งโรงสูบใหญ่ครับ ยังติด น้ำคือบ่จะขึ้นอันนี้ โอ้ย นี่ครับ ถือว่าซับซ้อนอยู่ครับเขาเฮ็ดโรงสูบน้ำเขา นี่ครับตอนนี้น้ำก็เริ่มใกล้แห้งแล้วครับ นี่ครับ น้ำลงไปหลายแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึงกาสู ดูดน้ำก็จะเบิดแล้วครับอีกสักพักนึง เดี๋ยวพาชมวิวชมบรรยากาศในโรงสูบไปก่อนครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นว่าวคือกันครับนี่นะ เป็นว่าวเป็นตัวหล่อน้ำ คือกันมาทั้ง3ตัวเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดสายไฟครับ ข้างในก็จะมีตัววัดอุณหภูมิวัดหยังพร้อมอยู่ในตัวนี้ วัดอุณหภูมิควบคุม คล้ายๆเป็นหัวสมองเป็นซิปมันครับ ในปุ่มตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวหิวครับนี่ เป็นปรับแรงดันลมปรับ นี่เป็นตัวระบายอากาศครับส่องระบายอากาศข้างในมัน ดีครับน้ำแห้งลงหลายแล้วนี่ ใกล้เบิดแล้ว แต่ว่าน้ำยังไหลลงมาอยู่ครับ ว่าตัวนี้เขาต้องค่อยทยอยสูบครับ เพราะว่าระดับน้ำมันสิอยู่ประมาณสักนี้เลยระดับน้ำสูงจากพื้นประมาณเมตรหนึ่งครับระดับน้ำนะน้ำมันซึมเข้าได้ครับ นะครับพวกคราบสนิมพวกนี้มันจะซึมมานำนี่ครับพวกน้ำพวกนี้ นะครับ เป็นรอยแตกของอิฐรอย มันเป็นรอยแตกมันคล้ายๆมันซึมเข้ามาได้อยู่แล้วครับน้ำพวกนี้นะ แต่ว่าถามว่ามันคงว่ามันคงครับปั๊มตัวนี้ ลงสูบตัวนี้ คือนั่นเบิดละ หัวไกลแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มไดโว่เป็นนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ลงระดับนี้ก็คือว่าพอได้อยู่ครับ แล้วเราไปก็ถอดปลั๊กตัวนี้ออก ถอดปลั๊กปั๊มออก ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ คงจะพอแค่นี้กันครับ ขอลาไปจากไอ้ บ่แม่นลาไปจาก ขอลาไปพร้อมกับไอ้นี่แหละครับ ไดสูบน้ำงามๆครับ สามตัว เดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปปิดประตูไปนั่นครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วคลิปหน้าผมค่อยพาไปเบิ่งเรื่องสูบใหญ่ครับ ที่ใหญ่กว่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็พอได้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ